โมอย่าโมที
มันไม่นอนละอีโง่เอ้ย
มันไม่โมนะพี่ว่า พี่รู้ไหมฮีโร่ บายไม่ได้เจอง่ายๆนะ ใช่ป่ะปาน
ต้องไปห่างจากบ้านจริงๆ แล้วมาคนเดียว
ฉันจะเชื่อ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แต่ว่าทำไมนอนไม่ได้วะ
แล้วเกิดที่อื่นแล้ว ยังมีชื่อนั่นไม่โง่คอยอีนั่น
ไหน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 
ปัน
คนป่าคนป่า
ปันจดรางแปดแล้ว
นั่นไง จระเข้จระเข้ลงจากน้ำ
โอเคแปะมึงไง กูจะให้น้องนั่นดูแล้วเดี๋ยวกี้
ช้าละ
มันบัก ปันจดรางฟูสปาปันจดรางฟูสแปดใช่ป่ะมัน
เจอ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 ของดีของดีไม่มีในโลก 1% จะเกิด
เหรอ
โม อย่าเก็บของเด้อ
ชิวแป๊บเดียวอย่าจุก
บ้านเรายังไม่มีรั้วเลยเราต้องสร้างรั้วใช่ไหมโอเค รั้วสัก64อันเสกเอา
นี่นพดลให้พี่แต่ กระดูก เอาของพี่มา
เรียกว่า
โอ้ยอีกทีเดียวฉันอาจจะยิ้ม1 2 3ปึ้มยิ้มเอาไม่ยิ้ม ขออีกทีเดียวเถอะพระเจ้ากี่ทีวะ นี่ นพดลนพดลนัง
ได้
บรังดิงดุงนบรังเอ้ย เลือดเหลือเยอะเลยนะเนี่ยเราอะ
สม
หมาไม่ไรแล้ว
สมมุติ
เอ้า
สม
เมื่อกี้กูตายเพราะอะไร นพดลลงไปลงไปพี่เจอ The Hulk The Hulk อยู่หน้าใต้นั้น
นี่เขากาเวล
The Hulk The Hulk
เจอแล้วบอกแล้วเขาบอก 1% เนี่ยกูเจอแล้ว
มันไม่ระเบิดนะพดล
ห้าม
ตัวนั้นไม่ระเบิดแต่อีตัวมา
มันพูดอะไรนะตะกี้นะบุดล
บอกไม่ระเบิดเลยคุณแต่มันไม่ระเบิดจริงนะนพดลนะ
ห้าม ใช่เหรอ
ไอสัตว์เปิดเอ้ย
ห้าม นพดลจะพูดห้าม
เออ EP นี้ลงท่าแม่งเลยแม่งรักของ